ณใจกลางป่าเขาอันลึกลับ บนสันเขาสูงที่แบ่งพรมแดนไทยกัมพูชาอย่างไม่ชัดเจน มีปราสาทหินโบราณแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ปราสาทแห่งนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างเหมือนปราสาทหินใหญ่ๆ อย่างพนมรุ้งหรือพิมาย แต่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ใต้ซากปรักหักพังของมันนั้น กลับเต็มไปด้วยปริศนา ความขัดแย้ง และเคยเป็นจุดชนวนของสงครามขนาดเล็กที่น่าจดจำ นี่คือ ปราสาทตาควาย ปราสาทที่ไม่ได้เป็นแค่โบราณสถาน แต่คือสัญลักษณ์ของหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำของคนทั้งสองแผ่นดิน
เส้นทางสายโบราณและความลับที่ถูกลืม เรากำลังพูดถึงกลุ่มปราสาทที่เรียกว่ากลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งเป็นกลุ่มปราสาทที่วางตัวเรียงกันตามแนวตะวันออกตะวันตก ประกอบไปด้วย ปราสาทตาเมือนโตด ปราสาทตาเมือนธม และพระเอกของเราในวันนี้คือปราสาทตาควาย ซึ่งแต่ละแห่งมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนถนนโบราณ หรือที่เรียกกันว่า เส้นทางแห่งกาลเวลา ที่เชื่อมโยงจากเมืองหลวงของอาณาจักรขอมโบราณ คือเมืองพระนครหลวงในประเทศกัมพูชา มุ่งหน้าสู่ดินแดนอีสานใต้ของไทยในปัจจุบัน จากหลักฐานทางโบราณคดีและจารึกต่างๆ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ปราสาทตาควาย หรือที่ชาวเขมรเรียกว่า ปราสาทตากรอเบยนี้ ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ซึ่งเป็นยุคที่ศิลปะขอมกำลังรุ่งเรืองอย่างถึงขีดสุด ในรูปแบบศิลปะแบบบาปวนตอนปลาย และนครวัด วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นศิลาแลงและศิลาทรายที่หาได้จากบริเวณใกล้เคียง มีลักษณะเป็นปราสาททรงจัตุรมุข คือมีมุขหรือประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศ และที่สำคัญคือ ปราสาทแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานหลักเพียงอย่างเดียว แต่น่าจะทำหน้าที่เป็นธรรมศาลา หรือที่พักสำหรับนักเดินทางที่กำลังมุ่งหน้าสู่เมืองพระนคร นั่นคือ ปราสาทตาควายนี้คือจุดพักสำคัญบนเส้นทางแห่งศรัทธาและอำนาจในอดีต เป็นสถานีที่คอยรองรับทั้งนักเดินทาง นักการทูต และกองทัพที่ต้องเคลื่อนผ่านเส้นทางนี้
ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับปราสาทตาควาย ที่ตั้ง ปราสาทตาควาย ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก ห่างจากปราสาทตาเมือนธม ไปทางทิศตะวันออกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่บ้านไทยนิยมพัฒนา ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สถาปัตยกรรม ปราสาทแห่งนี้สร้างด้วยศิลาแลงและศิลาทราย มีลักษณะเป็นปราสาทจตุรมุข มีมุขทางเข้าทั้งสี่ด้าน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก รูปแบบผังเป็นรูปกากบาท สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ซึ่งตรงกับศิลปะขอมแบบบาปวนตอนปลายและนครวัด ความสำคัญ ปราสาทตาควาย มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรม ในฐานะเป็นโบราณสถานเก่าแก่ ที่แสดงถึงอารยธรรมขอมในพื้นที่อีสานใต้ของไทย นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งรวมถึงปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาเมือนโต๊ด ที่เคยเป็นชุมทางสำคัญบนเส้นทางโบราณจากเมืองพระนคร ซึ่งปัจจุบันคือเสียมราฐประเทศกัมพูชา มายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย สถานะ ข้อพิพาท ปราสาทตาควายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ทำให้ในอดีตเคยเกิดการปะทะกันในบริเวณนี้หลายครั้ง ปัจจุบันกรมศิลปากรของไทยได้ขึ้นทะเบียนและดูแลปราสาทตาควาย ในฐานะโบราณสถานสำคัญของชาติมาเป็นเวลานานแล้ว
การเป็นสมรภูมิของประวัติศาสตร์ เมื่อประวัติศาสตร์กลายเป็นสมรภูมิ แต่ความสงบสุขบนเส้นทางแห่งกาลเวลาได้เปลี่ยนไป เมื่อปราสาทแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงพื้นที่ชายแดน ที่เต็มไปด้วยข้อพิพาททางพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ปราสาทตาควายไม่ได้เป็นแค่จุดพัก แต่กลายเป็นสมรภูมิที่ถูกระบุว่าเป็นต้นเหตุของการปะทะกันหลายครั้งในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้า
ร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเคยถูกมองว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องเฝ้าระวัง ความขัดแย้งทางพรมแดนที่ยืดเยื้อมานานได้ถูกจุดชนวนขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่บริเวณปราสาท ทุกก้อนหินทุกซากกำแพงที่เคยเป็นที่พักพิงของนักเดินทางในอดีต ได้กลายเป็นเป้าหมายและร่องรอยของกระสุนปืน ประวัติศาสตร์ที่เคยสวยงาม ได้ถูกเติมแต่งด้วยบาดแผลจากสงครามเล็กๆ ที่ทั้งสองประเทศต้องเผชิญหน้ากันเอง เรื่องราวการสู้รบที่เกิดขึ้นที่นี่ สะท้อนให้เห็นว่า โบราณสถานแห่งหนึ่ง สามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียดทางการเมืองได้อย่างไร มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สถานที่ซึ่งเคยเป็นศูนย์รวมของความเชื่อและศรัทธา ต้องกลายเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้ง แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่า ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกจารึกไว้ในหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกฝังแน่นอยู่ในทุกก้อนหิน ทุกตารางนิ้วของผืนดินแห่งนี้
การปะทะและสถานการณ์ล่าสุด หนึ่ง มีการปะทะกันอย่างดุเดือด ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดการปะทะครั้งใหญ่บริเวณปราสาทตาควาย โดยมีรายงานทหารไทยเสียชีวิตสองนาย สอง มีการหยุดยิง แต่สถานการณ์ยังตึงเครียด แม้ว่าจะมีการประกาศหยุดยิงแล้ว แต่สถานการณ์ยังไม่สงบลงอย่างสมบูรณ์ ยังมีการเคลื่อนไหวทางทหาร และข่าวการเสริมกำลังพลของทั้งสองฝ่าย รวมถึงมีการรายงานเหตุระเบิดที่เกิดจากการเหยียบทุ่นระเบิดของทหารกัมพูชาเอง สาม การควบคุมพื้นที่ กองทัพไทยยอมรับว่ายังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้มากขึ้น โดยบริเวณตัวปราสาทยังคงมีกำลังพลของทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างกันเพียง ห้าสิบ เมตร สี่ การอ้างสิทธิ์ แม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าปราสาทตาควายเป็นของไทยและจะนำกลับคืนมาให้ได้ ห้า ความกังวลของประชาชนในพื้นที่ ใกล้เคียงยังคงอยู่ในภาวะหวาดกลัวและมีการอพยพออกนอกพื้นที่เป็นระยะ เนื่องจากมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นครั้งคราว โดยสรุป สถานการณ์ที่ปราสาทตาควายยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและไม่สงบ มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการหยุดยิงแล้ว แต่ยังคงมีการเสริมกำลังและเคลื่อนไหวทางทหารของทั้งสองฝ่าย
ผลเสียของการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามีหลายด้าน ทั้งในมิติเศรษฐกิจ สังคม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดนหยุดชะงัก การปะทะทำให้ด่านการค้าชายแดนต้องปิดชั่วคราว ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการและพ่อค้าแม่ขายทั้งสองฝั่ง ทำให้การขนส่งสินค้าหยุดชะงัก และเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล การท่องเที่ยวซบเซา สถานการณ์ความไม่สงบทำให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัย นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ จึงหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การลงทุนลดลง นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของพื้นที่ การปะทะจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้นักลงทุนชะลอหรือยกเลิกแผนการลงทุน ด้านสังคม ประชาชนได้รับผลกระทบ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัย ทำให้วิถีชีวิตปกติหยุดชะงัก และต้องเผชิญกับความยากลำบาก เกิดความสูญเสีย มีแรงงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะ ทั้งทหารและพลเรือน รวมถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน ปัญหาผู้ลี้ภัย ประชาชนบางส่วนที่ได้รับผลกระทบ อาจกลายเป็นผู้ลี้ภัย ซึ่งส่งผลให้เกิดภาระด้านมนุษยธรรมและการจัดการแก่ประเทศที่ให้ที่พักพิง ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด การปะทะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเสื่อมถอยลงอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อความร่วมมือในด้านอื่นๆ ทั้งทางการทูต เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม กระทบต่อภาพลักษณ์ สถานการณ์ความขัดแย้งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของทั้งสองประเทศในเวทีโลก อาจทำให้ประชาคมระหว่างประเทศมองว่า ทั้งสองประเทศไม่มีเสถียรภาพ และไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี เปิดโอกาสให้ประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซง ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ อาจเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ยหรือแทรกแซง ซึ่งอาจซับซ้อนและสร้างความลำบากในการแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยสรุปแล้ว การปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่เพียงแค่ความขัดแย้งทางมหารเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายมิติ ทำให้เกิดความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาว
บทบาททหารไทย จากการปกป้องอธิปไตยสู่การสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นหนึ่งในประเด็นด้านความมั่นคงที่สำคัญของประเทศไทย แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะพัฒนาไปในหลายมิติ แต่ปัญหาเรื่องการปักปันเขตแดนที่ยังไม่แล้วเสร็จ ก็ยังคงเป็นความท้าทายที่ต้องได้รับการจัดการอย่างต่อเนื่อง และในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้ บทบาทของทหารไทยที่ประจำการอยู่ณพื้นที่ชายแดนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ภารกิจหลักของกองทัพบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กองทัพบกในฐานะหน่วยงานหลักด้านความมั่นคง มีกำลังพลกระจายอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีความยาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยมีประวัติความขัดแย้ง เช่น บริเวณปราสาทพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษ หรือพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ภารกิจหลักของทหารไทยประกอบด้วย การเฝ้าระวังและลาดตระเวน เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ และการลำเลียงยาเสพติด การดำรงความสัมพันธ์กับทหารกัมพูชา ผ่านกลไกความร่วมมือระดับภูมิภาค เช่น คณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี ซึ่งเป็นเวทีสำหรับการหารือและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างสันติวิธี การแก้ไขปัญหาในพื้นที่พิพาท ทำงานร่วมกับคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ซึ่งมีหน้าที่สำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก เพื่อให้การปักปันเขตแดนเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย ความท้าทางในปัจจุบัน แม้จะมีการเจรจาอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์ชายแดนยังคงมีความเปราะบาง โดยความท้าทายหลักที่ทหารไทยเผชิญอยู่ได้แก่ ปัญหาพื้นที่ไม่ชัดเจน การปักปันเขตแดนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และอาจนำไปสู่การปะทะได้ การละเมิดข้อตกลง มีรายงานการละเมิดข้อตกลง เช่น การลอบวางทุ่นระเบิด หรือการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ทับซ้อน การใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ในบางกรณีมีการใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการรุกล้ำเขตแดน ซึ่งเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน บทบาทด้านอื่น ๆ ที่สำคัญ นอกจากภารกิจด้านความมั่นคงแล้ว ทหารไทยยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนด้วย เช่น การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชาวบ้าน การช่วยเหลือด้านการแพทย์ การบรรเทาสาธารณภัย และการให้การสนับสนุนกิจกรรมทางการเศรษฐกิจและการค้าที่ถูกกฎหมาย สรุป บทบาทของทหารไทยในชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่เพียงการถืออาวุธเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเป็นกลไกสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย การแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธี และการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ความเข้าใจในบริบทที่ซับซ้อนเหล่านี้ จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนยิ่งขึ้น
ในส่วนของทางออกสำหรับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และต้องอาศัยการทำงานจากหลายฝ่าย ทั้งในระดับรัฐบาล กองทัพ และกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งโดยรวมแล้วสามารถสรุปเป็นประเด็นหลักๆได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การเจรจาและการทูต การแก้ไขปัญหาชายแดนต้องเริ่มต้นจากการใช้ช่องทางการทูตเป็นหลัก การเจรจาผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี เป็นกลไกสำคัญที่สุดในการหาทางออกอย่างสันติ โดยมีเป้าหมายคือ การสำรวจและปักปันเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจนให้แล้วเสร็จ ตามบันทึกความเข้าใจ ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เร่งรัดการปักปันเขตแดน การทำงานของ เจ บี ซี ต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เพื่อให้สามารถกำหนดพิกัดและปักหลักเขตแดนได้อย่างเป็นทางการ ซึ่งจะช่วยลดความเข้าใจผิด และป้องกันการรุกล้ำในอนาคตได้ สร้างความเข้าใจร่วมกัน การเจรจาต้องตั้งอยู่บนหลักการของการยอมรับซึ่งกันและกัน และหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ โดยไม่กระทบต่ออธิปไตยของชาติ สอง การสร้างความร่วมมือและความไว้เนื้อเชื่อใจ
การแก้ไขปัญหาชายแดนไม่ได้มีเพียงแค่การเจรจาระดับสูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระดับพื้นที่ด้วย กลไกในระดับพื้นที่ การประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี เป็นประจำ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาทหารในพื้นที่ชายแดน สามารถพูดคุยและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้รวดเร็ว เช่น การแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ หรือการแก้ไขสถานการณ์ความตึงเครียด ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมการค้าชายแดนที่ถูกกฎหมาย การท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม จะช่วยให้ประชาชนทั้งสองฝั่ง รู้สึกถึงผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว สาม การใช้กฎหมายและหลักการสากล ในกรณีที่มีปัญหาข้อพิพาทที่ซับซ้อน และไม่สามารถหาข้อยุติได้ด้วยการเจรจาทวิภาคี การหันไปใช้กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แม้ว่าการนำคดีขึ้นศาลจะมีความเสี่ยง แต่หากเป็นปัญหาที่ติดขัดและไม่สามารถตกลงกันได้ การใช้กระบวนการของ ไอ ซี เจ ก็เป็นทางออกหนึ่งที่ให้ความชอบธรรมตามหลักกฎหมายสากลได้ สี่ การสื่อสารและการสร้างความเข้าใจกับประชาชน การแก้ไขปัญหาชายแดนจะไม่สำเร็จหากประชาชนในพื้นที่และประชาชนทั่วไปไม่เข้าใจสถานการณ์อย่างถ่องแท้ การให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องควรให้ข้อมูลที่โปร่งใสและถูกต้องเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเจรจา เพื่อป้องกันข่าวลือและข้อมูลบิดเบือนที่อาจสร้างความขัดแย้งได้ การสนับสนุนประชาชนในพื้นที่ รัฐบาลควรให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการดำรงชีวิตของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข โดยสรุปแล้ว ทางออกของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา คือการใช้การทูตนำการทหาร ควบคู่ไปกับการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคมในทุกระดับ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างสันติและยั่งยืนครับ